ไม่ไปไงแล้วอะ ดูแล้วไม่น่าจะผ่านแล้วล่ะ รถไถอะ
ทางรถมันจมไง
หนูว่าไม่ไหวแล้ว รถเราคันนี้น่าจะดึงไม่ไหวแล้ว <laughs> คันมันเล็กไปปะเนี่ย มันไม่ใช่คันไหนก็ได้อะ เอาคันเล็กมาดึงหรือเปล่า สูตรนี้ไม่น่าจะผ่าน ไม่ขึ้นขยับไม่ได้ อันนี้คือไม่ไป อันนี้ป้านู่นหล่นตั้งแต่นู่น แล้วรถมันมาเองนะทุกคน มาลงน้ำนี่ นี่ แล้วเราดึงสลับไป ไปมา ไปมา มันก็ไม่ขึ้น มาหัวก็ไม่ขึ้น มาหางก็ไม่ขึ้น โอ้โห หลบนะ อยู่กันสองคน จัดอยู่คนเดียวพอ อันตราย ไม่ได้อะ มันโดนน้ำอะไรอย่างนั้นเลยอะ เอา ลองติดเครื่องมา เมื่อกี้ดับเครื่อง ไปได้ไหมลุงลง ระวังนะ โอ้โห คือควายเหล็กอะทุกคน ป้าเขามาย่ำนานะ ป้าเป็นคนขับนะ คือป้าร่วงตั้งแต่ปลายนานู่น แล้วรถมันมาเองคนเดียวนะทุกคน แล้วมันก็มาร่วงอยู่ในเหมืองนะทุกคนอะ ดีนะป้าไม่เป็นไรนะ แต่ขาแข้งเขาก็เจาะไปเลย เอาผงยาเส้นอุดน่องเขาน่ะ เลือด ที่จริงมันมีเฝือกปั้นมาด้วย แต่เอาเฝือกปั้นออกนะคะ ก็ยังไม่ขึ้น รถไถเราดึงหน้าดึงหลังก็ยังไม่ขึ้น นู่นป้าร่วงอย่างนู่น แล้ววิ่งตามรถไปไม่ทัน รถไฟเหล็กก็เลยมาร่วง ขึ้นไหม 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 เอาขึ้นมาที เบานะ เบานะ ตะฟอด เอ้ย กระแทกลุงแล้ว พอได้ ทำท่าเดินเหมือนจะได้ ลุงลองจัดหางหน่อยได้เปล่า เธอดูลุงด้วย อ้าว กระแทกลุงแล้ว อันตราย โอ้ย เดี๋ยวจะเจ็บอีกคนนึงอีกเนี่ย ดับเครื่องก่อนไหม เต็ง ลุง ดับเครื่องแล้วใส่เกียร์ว่างไหม อันตราย ดับไฟเหล็กแล้วใส่เกียร์ว่าง ดับเครื่อง อันตราย
ถอยหลังนะดิ ระวังถอย
ไม่ แล้วลุงลงเหมือนฟาดอีกนะ ไม่ ไปจับกันสองคนอันตรายนะเนี่ยดูแล้วเดี๋ยวแขนฟาดเอานั่นน่ะ
เอาอะไรมันหมุนล้อก่อนนะไอ้น้ำ
ไม่ใช่เราดับเครื่องก่อนไหม ดับเครื่องไฟเหล็กเนี่ย
เดี๋ยวไปถอยหลัง
โอ้ยหนูเห็นฟาดลุงกลัวจะฟาดเจ็บปะดิ กำลังเขาไม่ค่อยไหวอะเอามาแล้วกำลังดีๆมาช่วยเขาดึงจับแฮนด์ไว้ยังดี ที่จริงเราต้องกดหน้านั้นนะอย่าให้เขามาช่วยลุงลงเดี๋ยวก่อน
เอาไม่ไหว
ลุงลงเอาไม่ไหวขากำลังดีๆมากดแขนหน่อย
แล้วใครให้ลูกมาเนี่ย
ลุงลงมาดู
โอ้น่ะไม้มันขัดคอนะมันเลยไม่ไปนะ
อ๋อป้า ไม้อยู่ฝั่งนี้ไม้อยู่ฝั่งนี้ไอ้เท้ามากดแขนหน่อยลุงลงเอารถไม่ไหวแล้ว เนี่ยกดแขนให้ลุงลงเวลาประคองรถให้พี่ฟอร์ดหน่อย เท้าระวังนะ
ไม้ออกหน่อย
เท้าระวังนะระวังมันเหวี่ยงเขานะ เท้าระวังโดนเหวี่ยงนะ ระวังเด้อ เดี๋ยว ไอ้ขาวเว้ยเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย พอโอ้โห
เอาหน้าลง
เดี๋ยวที่แก โอ้โหเดี๋ยว
เกียร์ว่างยังอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวระวังอย่ากระแทกรถไถ
ได้
ไม่ได้อย่าเอารถไม่ทัน
จะขับยังไงเล่า
เลยนะ ไปได้
ไปก่อนนะ
ไม่ต้องนี้หน่อยอะ ไปได้
เอารถไถถอยตี้อย่าเข้าถือรถกระแทกรถกัน
เอาขาค้ำลง
เอารถไถลบ
เอาขาค้ำลง
ขาตั้ง เอารถไถถอยไป ได้แล้วเดินลงกลับแล้ว
แล้วลุงจะบังคับยังไง ถอย
ได้แล้วเข้าไปได้แล้ว ต้องค่อยๆไต่ขึ้น โอ้รถมันแรงอ่ะ รถดูแรงนะ ลุ้นแทบแย่ นี่ เอาช่วยเอาเผื่อไปส่งฝั่งนู้นนะทุกคนถ้ามันเพียวๆมันมาไม่ไหวนะฝากป้าน่าจะเล่นกันไม่ไหวอ่ะเอามาช่วยให้จบไปเลย ไม่งั้นสองคนตายาย เอาเฝือข้ามลำบากกันแน่ ขับมาเพราะว่าถ้ารถมันเพียวๆมันขืนมันหนักมากนะทุกคน ควายเหล็กอะ ควายเหล็กถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรนี่ ขับไปแบบขืนๆแล้วอยู่ในแบบนาเนี่ยกว่าจะอ้อมมานี่โอ้ไม่ไหวอะ หมดแรงกันก่อนแน่นอนดูสิเนี่ย อายุเท่าไรกันแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ยังเก่งกันอยู่เลย อันนี้เราเหลือเอามาใส่แล้วเอาไปส่งข้ามฝั่งนู้นนะทุกคนค่ะ
ให้ตัวได้หน่อย
ค่ะ ได้ได้
เออได้
ได้ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย นั่งไหมป้านั่งไปไหมเอาอีกไหม ป้านั่งอีกไหม โอ้ ไอเฝือไม่รักดี ทำป้าล่วงมาได้อะ
เอานี่เลยเนี่ย
โอ้โห แล้วมันก็ปั่นมานั้นด้วยนะเราก็เลยไม่ค่อยเห็นรอยมันนะ
ไม่ค่อยเห็น
มันก็ปั่นดินมาให้เราพร้อมเลยอะ
ตั้งมุมโน้นเลยนั่นน่ะ
โอ้โหมันไม่น่า
หงายท้องไปเงี้ยเห็นแล้วหงายท้องโอ้โหไม่ทันรถแน่รถไม่เบาด้วยอ่ะมันมาตะพืชเลยมามันมางี้ตะพืช
รถมาตะพืชจากคนนอนนุ่น
นอนอยู่โน่น
โอ้โห เอาเผื่อไปเดี๋ยวเอาเฝือไปส่งฝั่งนู้น ไม่งั้นเดี๋ยวแย่แล้วหมดล้มกันก่อนนะมันล้มกันก่อนนะกินข้าวกันยังไม่รู้น่ะสองคนน่ะ
รองเท้าใครเนี่ย
ไอ้ข้าวรองเท้าแม่มาแม่ปิดเดียวไง
แล้วเอาอะไรใส่
อ่ะเดี๋ยวปลาขาวมันใส่จ้ะ ไอ้ปลาขาวมันใส่รองเท้าไม่ดูตีนมาน่ะรองเท้าเล็กอะ
ตีนเล็กๆเนี่ย
เอารองเท้าแม่มาใส่
อ๋อ
เดี๋ยวมาอะไรเมื่อกี้นะ
ฮะ
รถ คนหล่นจากรถ
เออคนหล่นจากรถ
แล้วก็อะไรนะ
ตามรถ
เออวิ่งตามรถไม่ทัน
วิ่งตามรถไม่ทัน
จะมาดึงไอ้คันเร่งอะน่ะวันนี้รถนวดเลย
อ๋อ
รถเหยียบหลังเลย
นั่นน่ะป้าลงตรงคันตรงนั้นจริงๆใช่ไหมน่ะ
คันโน่นน่ะ
ตรงที่ติดกับข้าวเขาเนี่ยไหมน่ะ
เนี่ยนะมุมเลย
มุมเข้าเขานู่นน่ะนะ
มุมอันนี้
แล้วมันขับองศาเหลี่ยมแหลมๆมาแบบแล้วแยงมาเลย
มันมาเลย
แล้วก็มาลงนี่เลย
นี่แหละ
วิ่งขับรถไปจ้ะ
วิ่งขับคนนั่นนอนหงายท้องแองแมงอยู่
ไม่หงายสิ
ท้องแมงอยู่ตรง
ความไม่ได้
คว่ำเลย
ความมันนึงนั่นหลังนี่ล่ะ
ลุกขึ้นได้วิ่งไม่ทันรถแล้ว
คือลุงลงจะเดินมาเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่ทันแล้วช่วยไม่ทันแล้ว
ลงมา ครึ่งคันนี่ได้มั้ง
โอ้
หายวิ่งไม่ทัน
กะจะมาช่วยซะหน่อยจะมาเปลี่ยนป้า คราวนี้ป้าก็เลยรถบอกไม่ต้องเดี๋ยวรถทำเอง <laughs> รถวิ่งเองให้ป้าลงไปนอนพักก่อน <laughs> อ่ะใส่ให้เรียบร้อยเลยจะได้ไม่ต้องไงนั่น
อืม
เดี๋ยวเป็นลมแย่จะโหแดดเป็นแดดอย่างเงี้ย
เอาเลย
นะออกข่าวเลยไง <laughs> ดีนะ
ดัง
คนยังไม่เป็นไรมากนะลุงลงนะ
เพื่อจะได้เป็นล้านล้านวิว
เอาให้ล้านวิวเลยนะ ดีนะป้าไม่เป็นไรมากยังมาหัวเราะกับเราได้นะลุงลงนะ
เออ
ถ้าป้าเป็นไรไม่ได้เลยนะเนี่ยคนเก่งอ่ะ
โอ้ครับ
แต่หนูว่าเดี๋ยวต้องไปหาหมอนะ
มันร่วงว่ะ
แล้วสับ ฮะ
โทรศัพท์ร่วง
แล้วทำไม
ไหนเหรอน่ะ
ตัวเองไม่ฝากเขาไว้อ่ะ
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์
ตาบอด
มันร่วง มันไม่มีที่รองรับอะไรเลย
แล้วทำไมไม่ฝากเขาไว้ เห็นพูดเรื่องโทรศัพท์
รูดซิปแป้งซิปก็รูดลงรูดลงอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
อ้าวโทรศัพท์ร่วงอีก อ้าว
โทรศัพท์ร่วงก็เจ็บ
จบข่าวฮะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ ลงทุน
แล้วเลี้ยวเสือลงมาด้วย
เกือบร่วงแล้วเนี่ย
เอาเอ้ยเกือบได้ซื้อไอโฟนให้แล้ว
ไม่คุ้มเลยนะไอโฟน
ไม่งั้นไม่ใช่ลุงลงอันเนี้ยโทรศัพท์ธรรมดา เกือบจะได้ซื้อไอโฟนให้ในทหายเนี่ย
รูดลงรูดลงยังไงไม่รู้
เนี่ยมันพูดบอก10,000อ่ะ
สงสัยต้องซื้อไอโฟนให้อ่ะ ถ้าหล่นหายจริงอ่ะ ลุงลงระวังตีนตีน
ทำไปแล้ว4,000เนี่ย
อ๋อ มันจกไอ้นะจกรูพอดีพอรูเสร็จแล้ว ได้แล้วมั้งป่าทำได้แล้วมั้งใส่ได้แล้วมั้งหนูว่าพักยกก่อน ดูเลยดูเลยดูหน้าป้าหน่อยดิ โอ้โห คนเก่งเห็นไหมเนี่ยทุกคน ป้าอายุเท่าไหร่นะ
ฮะ
66 โอ้
ไปเอาไอ้ตัวพนันมาอีกแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
ตัวมัน
กันลงอ่ะ
ก็
เอามาใส่ไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เลี้ยวไป
ไม่แล้วหักหางดิหักหางเขา
เลี้ยวไปเลย
นะ
เลี้ยวไปเลย
เขาหักหางให้เขาหน่อยเจ๊กำลังไม่ไหวหรือเปล่าลองหักหางดิ
ถอยหลังฟันเลย
เขาหักหางให้ลุงลงหน่อย
ฟันดินเนี่ยแต่มันตักไปอย่างนั้นมันตักเลยถอยหลังอ่ะ
หมุนดิหมุนปีกดิหมุนปีกดิเขาให้ลองหมุนปีกดิ มันหนักอ่ะ มันเหมือนมันไม่ได้มีอะไรยันตูดอ่ะ
ทำไมมันไม่ไปเลยอ่ะ
มันจะกดลงล่างจะขึ้นนะ
อ๋อ
มันจะกดลงล่างจะขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เข้าเกียร์แต่เข้าเกียร์นะมันจะนั่นเลย
จะไปไหวไหม
เดี๋ยวลงนั่นเองดีกว่า
ไหวไหมอ่ะลุงไหวไหมอ่ะ
มันจะไปข้างหน้าเดี๋ยวอย่างเงี้ย
มันไม่มีตัวหน่วงมันไว้ไง
เนี่ยมันกดลงนี่เลยเนี่ยปื๊ดเลยเนี่ย
มันไม่มีตัวหน่วงอ่ะ เอามันจะกดอย่างนั้นเขา
เดี๋ยวมันไม่กลับเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปช่วยไง
ทำไมลง
เขาช่วยหักให้ตรงเดี๋ยวทุกคนน่ะ 66จะ70กันแล้วมั้งเนี่ย เป็นรุ่นน้องปู่นะทุกคนปู่70กว่า เก่งนั้นอยู่เลยอ่ะ เก่งอยู่เลยทุกคน แล้วป้ายังเก่งอยู่เลยดู ไม่ เรานั่ง เนี่ย เราหมุนไม้ตรงนู้นไปเลยดิ ได้หันไปได้อ่ะ ช่วยสุดๆ ช่วยถึงที่สุดเลย จะได้จบ โอ้ 66 ป้า 66 นะทุกคน คือป้าร่วงจากตรงนู้นมา แล้วคือจับรถกันไม่ทันนะ แล้วรถก็วิ่งมา ส่วนลุงกำลังจะเดินมาช่วยป้าขับ สลับกันนะคะ สองคนตายายเขา โอ้ แล้วดันรถควายเหล็กอีกมาลงแอ่งเหมืองเล็กเนี่ยนะทุกคน คือรถมันวิ่งเฉียงมาเลยนะทุกคน จับรถกันไม่ทันนะคะ ไหนๆ ก็มาช่วยกันมาแล้วก็บอกว่ารถอะ ถ้าสมมติมันไม่มีอะไรหน่วงนี่มันจะแบบหก ปีกแฮนด์มันจะกดลงนะทุกคนค่ะ โอเค ได้แล้วอย่างเงี้ย โอเค ไม่ เพราะว่ามันหนักไง มันไม่มีตัวถ่วงอ่ะ แล้วถอดอันนี้เขาไงคะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเนี่ย เรียบร้อย หมดห่วง